ขมแต่ดีมีประโยชน์หลากหลาย มะแว้งต้น ภาษาอีสานเรียกว่าหมากแข้งขม คาดว่าถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเขตร้อนทวีปเอเชีย อินเดีย บังกลาเทศ เนปาล รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไทย พม่า ลาว กัมพูชา ขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนมากขึ้นที่ราบชายป่าโล่ง เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กสูงประมาณหนึ่งเมตร ตามลำต้นมีกิ่งก้าน มีหนามโค้งแหลม ใบขอบใบจะมีหยักๆแหว่งๆ ดอก สีขาวอมม่วง มีเกสรอยู่ตรงกลาง มีสีเหลือง ผลกลมเกลี้ยง ความใหญ่ของเม็ดตอนอ่อนๆจะหนึ่งเซนติเมตร
ผล ประมาณจะมีสีเขียว
พอแก่ลงไปจะมีสีแดงเข้ม ประโยชน์สรรพคุณ ยาแก้ไอ ขับเสมหะ แก้ปวดฟัน แก้ไซนัส ช่วยขับลม แก้ปวดหัว ปวดบวมอักเสบ รักษาต่อมทอนซิลอักเสบ แก้ปวดกระเพาะ แก้ฟกช้ำดำเขียว เจริญอาหาร ลดน้ำตาลในเลือด แก้ไข้สันนิบาต รักษาวัณโรค แก้ท้องอืด ขับพยาธิ และอื่นๆอีกมากมาย จะเห็นได้ว่าหมากแข้งเป็นมะแว้งไทยที่มีสรรพคุณและประโยชน์มากมาย ชอบกดหัวใจ ใช่กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เพื่อแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆท่านครับ ขอบคุณครับ